พระราชนขอมาได้จังละขอเป็นเคยกุกอออันที่วา่าผภาหนัดใส่หนังก้อนให้ในเด้อเออมันชิล่องบ่ได้เพืออ่อนนะตัวนี้มันเอาข้อใจเด้อจีจอดปิยามาเมือนเนี้นนะเออะไรเจ้ายกจอด<อ>กระเด้าพี่นลังเด้นนอเอามาน้อกันสงการปีใหม่เราเฮาเออเปียก่นตีปกับเป็ก่อนตีเหมเจ้า ki to không có nốt, lấy tiếng bèo mà bắt. Tiếp cao nhưng mà cao lại. Được. เป็นการเกิดมาอิจฉาไทยขอบอาแม่เป็นให้โกรธขอละดอกละหมดมานูก่ไปแบจิตดเจ้า multimulti- Phantom worship I'm in gonna... love.

ครพี <łość> ่เทีพี่น้องเออขอเป็นเคยครบทันะขอบใจชีเยีนเบี้ยมาให้กินคนะอ่าอมาน